แบบทดสอบท้ายบทที่ 15 ความยาวพื้นที่และปริมาตร จงเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียว ข้อ 1 ข้อใดไม่ใช่สี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ข้อกอครับ สี่เหลี่ยมมุมฉากนี่เดี๋ยวต้องบอกก่อนก็คือมุมทุกมุมเป็นมุมฉากจะเรียกว่าสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะครับ สี่เหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันทุกด้านมุมแต่ละมุมเป็นมุมฉากอันนี้ก็ชัดเจนนะครับเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับข้อกอนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็คือด้านเท่ากันทุกด้านและมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เรียกสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นข้อกอใช่นั่นเองนะครับข้อกอใช่ ข้อขอครับ สี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่ มุมแต่ละมุมเป็นมุมฉากนะครับนะ ด้านตรงข้ามนะครับขนานกัน2คู่แล้วก็มุมแต่ละมุมเป็นมุมฉากนะครับ นะเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหมครับอันนี้ก็เรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับก็ใช่นะครับเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก ข้อคอครับ สี่เหลี่ยมที่มีความยาวด้านเท่ากัน2คู่มุมแต่ละมุมเป็นมุมฉากนะครับนะ ด้านเท่ากัน2คู่มุมแต่ละมุมเป็นมุมฉากก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกเหมือนเดิม นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ใช่ ดูข้องอครับสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมยาวไม่เท่ากันตัดกันเป็นมุมฉากนะครับนะ เส้นทแยงมุมยาวไม่เท่ากันแล้วตัดกันเป็นมุมฉาก ถ้ายาวไม่เท่ากันนะครับสี่เหลี่ยมนี้ก็ต้องเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับที่เส้นทแยงมุมยาวไม่เท่ากัน แล้วตัดกันเป็นมุมฉากนะครับนะตัดกันเป็นมุมฉากหรือเปล่า นะครับนะ เส้นทแยงมุมยาวไม่เท่ากันตัดกันเป็นมุมฉากนะครับนะ ก็อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวได้นะครับเส้นทแยงมุมยาวไม่เท่ากัน ตัดกันเป็นมุมฉากรูปนี้ไม่ใช่นะครับต้องรูปนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าว นะครับซึ่งไม่ใช่สี่เหลี่ยมมุมฉากก็งองูนะครับไม่ใช่สี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง ต่อมาดูข้อ2ครับ เส้นทแยงมุมของรูปเหลี่ยมใดรูปสี่เหลี่ยมใดที่ไม่แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับที่ไม่แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน เราดูสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับข้อกอ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับนะเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งนะครับชัดเจนนะครับแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันอันนี้เท่ากับนี้และอันนี้ก็เท่ากับนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แบ่งครับ สี่เหลี่ยมด้านขนานครับข้อขอนะครับสี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมด้านขนานครับเส้นทแยงมุมแบ่งไหมเราก็มาดูกัน นะครับ อันนี้ก็แบ่งกันนี้นะครับและอันนี้ก็แบ่งกันนี้นะครับก็แบ่งครับ ต่อมาดูข้อคอครับ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือด้านเท่ากันทุกด้านนะครับนะครับด้านเท่ากันทุกด้านนะครับเส้นทแยงมุมแบ่ง